1 ตุลาคมที่ผ่านมา ผู้นำระดับสูงด้านการเมืองการปกครองตามแนวพระราชดำริรุ่นที่ 2 หลักสูตรเสาหลักเพื่อแผ่นดิน เดินทางไปดูพื้นที่ รอบวัดญาณสังวร วราราม วรมหาวิหาร จังหวัดชลบุรี โดยภาคเช้ารับฟังการบรรยาย และชมวิดิทัศน์ที่ศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพเกษตรกรรม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะครับ ท่านตรัสนะท่านสอนว่าให้ทุกคนเนี่ยนะครับมีความเป็นอยู่ที่พอสมควรพอเหมาะกับสถานภาพของตัวเอง
ผู้นำระดับสูงด้านการเมืองการปกครองตามแนวพระราชดำริรุ่นที่ 2 ได้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเป็นสิริมงคล นมัสการสมเด็จพระพุทธญาณเรศ ก่อนเดินทางกลับได้เยี่ยมชมสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าบางละมุง นักศึกษาได้สมัครเป็นพ่อแม่บุญธรรมหมี ชมสัตว์ปีก จากนั้นนักศึกษาทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ